สิ้นสิ้นนี่เพิ่น เพิ่นปั้นแล้วแล้วแล้วก็ เอาได้เลยมันบ่สิ้นนี่ฮะ สิ้นนี่เอาได้เลยส่วนอันนี้เดี๋ยวปั้นอีกเทื่อนึง สิ้นฟาน
โอ้ ใช้กระหอกกระแตนะ
สิเอาหมดเลย
โยมวยเฮ้ย โอ้ยเข้าแค่เบิดเฮ้ยไร
กูไอ้ก็พูดว่าห่างเนาะแก้วนะ
ขอพระเจ้าอวยพร ไปหาหานาให้โชคให้มาใน
อ่าเห็นบ่ได้เลยเด้
ได้คลิปหลาย
ได้อวยพรเลยเด้
ขอบใจที่เจ้าอวยพร
สิ้น สิ้นพาน
มันบ่ได้นะมันได้อย่างนี้แหละพ่ออยู่มาหังบ่ได้ยิงมัน
เอาคือผู้หญิง
โอ้โหยหมดเมือก
เป็นอะไร
หมดเมือกจน
บ่
อันนั้น
หมดเมือก ไปจนเบิดเมือก
แหบมัน
เป็นอะไร
มันเมื่อยกินแล้วช่องมือแล้วบุปลาเลามัน
เฮ็ดฮะ
หมอแหบแหบ
เห็บ แมงแดง ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี ที่ฮักเบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลนะพี่น้อง นี่เฮากะเว้ากันว่าสิไปหาลัดแรงทั้ง ไปเมื่อวานนี่เฮาเจอห้อยหมูหันหลายทุกคนเลย หมูมันเป็นหมูนะตามทาง แต่ว่าเฮาก็บ่อยากถ่ายห้อยปานใด เพราะว่าหลายคลิปเลยเฮาก็ มีแต่ถ่ายน้ำห้อยนะ
ทีมงานนำห้อย
บ่เจอหมูจักเทื่ออันถ่ายห้อยกะก็เลยบ่ได้ถ่ายไปเมื่อวานนี่ถ่ายอยู่ถ่ายน้อยนึงนะ เอาแต่ว่ามื้อนี้เราจะพาทีมงานขึ้นไปหาลัดเบิงไปดักเบิงนะคันมันบ่ล่ม จะได้กะ
คำหัวลมได้ฟังในเสียงลม
ถ้าเบิงครับค่อยๆจะนอนนี่แหละเพราะว่าตอนนี้เรามาโหลดคลิปอยู่จุดเก่าเวลาเดิมนะ นี่ นี่แหละเสาสัญญาณเราก็คือต้นไม้นี่แหละคนเลย ไกลจากแล้วแหละตอนนี้
อยู่หัวดานโดดแดดเปียงเลย
แม่น คันอยู่ในกลางดานก็บ่ไหวนะแดด เอาติดตามเบิ่งนำกันยาวๆทุกคนเลยนี่แหละ เอาได้ตัวนี้แล้วเราจังพอได้ใส่นะกล่องก็ นี่แหละนี่แหละ
แล้วจะเอาต้นยอดไปดึงบ่ได้บัด
นี่แหละทุกคนเลยจุดที่ คิดว่ามีสัญญาณแล้วก็เราได้ปล่อยคลิป
บ่ได้คิดว่านี่แหละบอลมีบอลเดียวนี่มี
มีแล้วก็เศร้าแล้ว
เอาบัตรบาทมีบัตรบ่มีมันก็ปับไปบับมาก็จับเวหาอยู่ซิ
แม่ จักวิวแล้วอ๋อลอยไปเลย ไหวเลยตะนวด
โอ้ สองชั่วโมงได้ร้อยกว่าวิว
เบิ่งทุกคน อ๋อตัว บรรยากาศผู้พาเนตอยู่พุ่นละผู้พาเนตอยู่ป่าตัวนี้แหละ
แนมเห็นหมด
เอาเดี๋ยวเอาสิพากันไปลัดบึงหมูแถวพ่อเมื่อวานเนี่ยแหละ
อืม ไป
ไปเดี๋ยวมันจะคำนะ
ตามห้อยไป
อ๋อตัวทุกคน มาบ่ทันมันนะหมูใหญ่ดุดมันเอาหัวเขาจำดินเลย ยังบ่พอยังเลยยังบ่มีวี่แวว อะไร เห็นยัง บ่พอ เดี๋ยวพอแต่ห้อย เดี๋ยวมาต่อไฟก่อนทุกคน เดี๋ยวหาบอลเล่ก่อนนะ ในนี้มีแคมคนนะ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งข้างใน
มีเจ้าบ่เห็นไง
ฮะ
เลาะแถวคอนอันนั้น
บ่
โอ้
บ่พอบ่สัตว์นะ
มันบ่ได้นะมันได้อย่างนี้แหละพออยู่มาหังบ่ได้ยิงมัน
เอ้าคือบ่ยิง
โอ้โหยหมดเมือก
เป็นอะไร
หมดเมือกจน
บ่
อันนั้น
หมดเมือก ไปจนหมดเมือก
แหบมัน
เป็นอะไร
มันเมื่อยกินแล้วช่องมือแล้วบุปลามัน
เฮ็ดฮะ
บ่แหบแหบ
เห็บ <laughs> แมงแดงเหรอ
แดงแดงกัน
มามาจะคนอยู่จ้ะนะ
สี่คน
มาสี่คน
ยังอาจารย์เพิ่น
ไผ
พอกำไร
เออ
อาจารย์ลอย
จะลอยบ่เออ เออเดี๋ยวถามเบิ่งเพิ่นก่อนจะจะลอย
ร้อยสัอยู่ดี
เออตีเป็นร้อยเนาะ โอ้ยคันหู้เสือมาอยู่นำกันแล้ว
โอ้คันอยู่นำกันนั่นไปโฮมานี่หันได้แล้ว
โอ้ยก็อยู่นำกันเว้าแล้ว
เอ้า
แลนไปแลนมา
อยู่ไส
เมื่อวานนี่มันค่อยไล่นี่สองโตเมื่อวานนี่เขาบ่ได้ยิง
เออ
เห็นตลอดมื้อนี้ก็คือกัน จะน้อยพอจะน้อยพอ
พอทางใดมื้อนี้
อยู่ลุมบนอยู่
เอออยู่ฮุบเฮลตัวนะ เออ
มันข้างนั้นเบียนหมูถือลุงน้อยนั่นแหละ
เพิ่นอะไรมือได้เมื่อ
ยังบ่เป็นเว้า
เออยังบ่แน่ใจ
ที่แน่ใช่วันศุกร์วันนั้นวันเสาร์
เออ
เบิ่งตามสถานการณ์
นี่เด้เนาะกินเห็ดนี่แหละเนาะ
ตัวนี้สิแซ่บดอกตัวนี้สิ
อ๋อเจ้า
โอ้ในพัดลอยไปทางไหนวะ
บ่ได้พ่อยังพอแต่เห็ดนี่
เข้ากันหนึ่งซุกเลยเอ้า
เออ
กระหอกกระแตเนาะ
ว่าและทีมใดเด้จูดบังโพกอยู่เทิงผู้ปุงปังปุงปัง
ทีมกันร้อยนี่เนาะ
ทีม
มาทำการแต่ว่าคนไปทางไหนนี่
ในพันกระสอบ
เข้าขึ้นมานี่นี่บุส่วนกันเนาะ
เพิ่นบ่ยิงกินนี่ โอ้
เพิ่นยิงถือว่าแม่นน้ำอื่นเนาะ
จังว่าเนี่ย
มาแล้วแต่มานี่เพิ่นยิงยังแน่แล้ว
ก็ฮอ
กระหอกกันยิงบ่
มารอบก่อนนี่ฮะเจ้าเจ้าได้หมูบ่ จากซอกฮะ พี่เช็คอันนี้หัวไปถือตัวไหนมานี่นะอารมณ์ดีตลอดเลย
ถือขอบเนาะ เออลมหมูหมูย่อใช่
โอ้
ช้ำน้องคือในยกไทยหมูต้องมีหมู
โอ้คักนะเพิ่นหัวอย่างเดียว
อ้าว
เฮาใหญ่เอาพี่ไปยังมื้อแรงนะ น่าสิม่วน
เออ
บ่บ่เฮาเมื่อมื้ออื่นน่ะโทรบอกเมียว่าบ่เฮาเมื่อ
เออ ว่าจะกัน ว่าจะถามเพิ่นได้หมูนี่มาใส่ผู้นี้ซะ
มันหัวเลยมันแป้งเนาะคือในยกไทยไปสิออกคำใดหมูเนี่ยเอาปังเอาไม้ยัดจะปากเลย
อืม
โอ้นำสองสามชั่วโมงกับท่านเนาะ มันไปมันไกลปานใด
ทันเลยมันเนี่ยมันเจ็บหนัก
มื้อนี้ก็แล่นขึ้นด่าน
ได้ซ้ำอีก
เลย
มัน
บาทบัด
เจ็บน้ำช้ำดอก
มัน
ฮะ
มัน
ช้ำมาเลย
นี่แหละจะซ้ำจากบาทบัด
สามบาทก็ช้ำ
สามบาทจังได้ลง
ปอด มันไปล่มอยู่แถวด่านบ่
เออลงมีแคมด้าน
มันชาวเมืองเข้มด่าน
บริช้ำแล้วก็ได้ช้ำเมื่อยมันแลเขาแลนหลัดเด้
เออมันหลายคนลัด กันลงมันดงอีกแล้ว
มีอีกตัวหนึ่งแลนแลนชวนเข้ามา คือว่าคันเขายิงก็จากว่าห้าสิบห้าสิบหากว่า มันมีนำเข้าไปแล้วตัวหนึ่งแลนชวนเข้ามาเห็นอยู่ก็โตมันก็เอาคิดว่าหมูตัวโซ่หัน
อืม
คิดว่ายิงเลยเป็นเพียงปู้ยิงหับเลยเป็นเพียงเสร็จแล้วปู้
สองจิตสองใจเนาะ
พอคิดนำหลังคิดว่าหมูตัวนั้นแทนบันนั้นบันพลสุดท้ายเป็นหมูตัวใหม่
อืม
สิบ่ได้ช่องโต
โอ้ย บ่อยู่ เป็นซ้อม
อืม
หลังจากให้กับ จุเขาสมบูรณ์นอนอยู่นี่แล้วก็เอาชีนมาชงให้เขาตอนเช้าเอาเมื่อมันยิงอีกในดอนนี่ บ่แม่นเขายิง หมอร้านชายนี่
เออ
อืม
ฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าซื่อๆพอได้ฟัง
ละมวนฟังละมวนฟังละใจขึ้นเนี่ย
เออ
ดุมนเนี่ย
ตอนนี้ในพานใหญ่มาแล้วได้ไหนได้
มาแล้ว บ่ได้บ่ได้ยัง
ได้ยัง เฮ้ยว่าชูฟังมึงดู พบพ่อยังเนี่ยคือว่าไปนำหมูแม่ลูกอ่อน
บ่ได้ บ่พอบ่พอพอแต่เช้า
คือบุญยิ่ง
บ่อยากยิงลูกมัน
โอ
ลูก้มันยังมันยังน้อย
ย เอาไว้มันใหญ่
ถ้ายิงแม่มัน
เออ
บ่ได้ยิงแม่มันลงเหวแล้วเลย
ขันยิงตัวน้อยก็ บ่ได้จำแจวแล้วเนาะ
เออถ้ายิงตัวน้อยได้กินอยู่
เออ นะ
นั่นนี่แหละต่อไก่เข้าไป
นี่เด้เพิ่นไปกะ
เป็น
เออ
บ่ขาดเนาะอันนี้เนาะ
บ่ขาดมันกำลังออก
ตัวไปบ่เป็นนี่เนาะ ยิงจากบาสอันนี้นะ
กระทืบตีนสามบาทยังบ่ปบ
โอ้คักเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวมาตืมกันนี่
อืม
อยู่ในมอนี่ก็เขาจะกินก่อนก็ยังทานในพานใหญ่กว่า เห็ดบด
เถียงอะไรกันเฮ็ด
มันอยู่ได้เนี่ย
โอ้
มีแต่เฮ็ดชวนเฮ็ดเนาะ
เออ
เห็ดชนเห็ด
มีแต่เฮ็ด
ดีแล้วมันต้องมาเจ็บขึ้นรถชนกัน
อืม ตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่พักทุกคน
เจ็ดนาทีอะไรเจ็ดเจ็ดพันอะไร
มา ตอนไปหาเลาะก็บ่พบบ่พ้อหยังเลยนะ โอ้ มาทางนี้ก็นึ่งข้าวไว้ทาเรียบร้อย ส่วนเนื้อก็ย่างแห้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวตำแจ่วเพิ่มนะกินข้าวทุกคนเลย เป็นนัวกับเมดเท่านี้ได้แบบนี้ได้ ตำแจ่วแล้วก็แล้วเลยนะเบิด นี่แหละทุกคนเลย ไฟมันบ่มีกามืดๆในจังน้อยเด้ ข้าวก็ พะแนดเพิ่นนึ่งไว้ละเฮาก็หากะมากะยากเขานะ เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคนเลยกินอบนี่แหละ ทุกคน กินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนก็ได้เพราะว่า คันสิไปการนี่ก็บ่แน่ใจว่าสิได้ไปหรือบ่ไฟก็เบิดแล้วนะ คืนสุดท้ายแล้ว จะได้การติดตามนำกันเบิ่งมื้อเช้าอีกทุกคน ตอนนี้เฮาออกมาลัดเช้าได้ทุกคน เมื่อคืนนี้มาครับดึกนะพักผ่อนตื่นก็สาย แต่ว่ามาฮอดป่าก็ล่มเด้ เข้ามาฮอดจุดที่เฮาสิหาอยู่หากินให้มันล่มนะ ไก่มันจักสิคันหรือบ่มื้อนี้ บ่ต้องไปหวังใส่หมูแล้วนะทุกคนมื้อสุดท้ายนะมื้อนี้ เดี๋ยวลัดไก่ยังแล้วเฮาสิได้พากันเมื่อนะ ลมมันแห้ง มีสัตว์ทุกคนมีสัตว์ตัวหน้านี่นะ อยู่ตัวหน้านี่นะมันห้องอยู่ ยิ่งกระหอกเลยสองบาททุกคน โอ้ยบางกระโพกก็บ่ได้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวเลาะขึ้นไปหาตะหนวดก่อนหายิงนกตามด่านแล้วก็เบื่อเว้ย แดดขึ้นสูงแล้วทุกคนเลย เรามาแคมป์ก่อนนะ มื้อนี้คือสิได้เมื่อแต่เช้านะ บรรยากาศอยู่กลางด่านตอนนี้ ไปเลาะกายิงบ่ถึกนะ โอ้อันนี้บ่อาหารไปเมื่อคืนนี่บ่เนี่ย ได้บางตัวหนึ่งกับน้องน้อย เด้ เนื้อเฮาก็ จะได้ปั่นกันเมื่อกินได้ทุกคนเลยมื้อนี้มื้อสุดท้ายละ เดี๋ยวอันทาตะนวดมาแล้วเฮาก็จะได้ปั่น กินข้าวแล้วก็ปั่นของอยู่ของกินกันแล้วก็เดินทางกลับได้บัดนี้ ทาตะนวดมา ตะนวดก็มาเลยเพิ่นได้กระหอกสองโต โอ้มาเนาะมื้อสุดท้ายเนาะเจ้าเนาะ
อันนั่นแหละ
<laughs>
ก่อน
คอยมีไปเลยเพิ่นได้เลย
ก่อนสิเมื่อ
เออเกือบเกือบบ่ได้
เอาคันมันสาบกันเลยคันพันแอดได้เลยคอยจักมันเป็นอะไรได้
อืม
บ่คอยสิได้เพียงมากโลด
อืมอ่ะ
แต่คันนั้นเพิ่นบ่ได้แล้วเนาะแหละเออ
อันนี้นะเฮ้ยยังยากนะเพิ่นไปใช่ไหมครับมีไปอย่าเพิ่นไม่
เตรียมโตแล้ว
อืม
ได้
เอ
เพิ่นไป
เออ
อนั่นเนาะ
เอา
เอาจัดการเด้อบ่บอลต้นนี้ใหญ่แห้งเลย
เอา เฮ็ดครัวกันมาเลย
กำเฮาก็ปั่น
บ่เห็นว่าซ้ำบ่ฟานว่า
เออ
แห้ง
ใกล้เคียงกันเลย
มาวันนี้เฮาก็ เก็บเครื่องเก็บของก่อนทุกคนแล้วก็ กินข้าวแล้วก็ นี่แหละปั้นกันเมื่อกินนะบัดนี้ก็ ส่วนกระหอกนี่ก็เอาเมื่อครัวอยู่เพื่อนพุ่นแหละ กินของเก่าทุกคนเลย เพราะว่าของใหม่เฮาก็จะได้ ปั้นกันเมื่อเฮือน
เอามือได้ ไหวแล้ว ปั่นเลยละ เอาไปหาฮุบอย่างเดียว
ขึ้นมาเติมฝัน
ไปได้
เชโล
แซ่บบ่ เอาให้มันหมดอย่าให้เหลือเด้
โอ้โห
ยังคิดอยู่บ่เต
ยังแต่ตอนหัวที่ใคร
อย่าให้เหลือได้
นะยำเขาแบบว่าตอนขาจำก็ได้ว่าตอนฉี่
โอ้
โอ้โห
โอ้ปั่นเอ็ดปั่นคือเก่า เดี๋ยวไปเอาตัวน้ำมาใส่กันเนาะปั้นน้ำเดียวเลยเนาะ
อืมปั่นหมดเลยแล้ว
พวกนี้ก็เอาไปปั้นใช้น้ำกันเลยนะ มี ไก่แล้วก็ กระหอกนกคอ นะ ปั้นไปน้ำกันเลยบาดเนี่ย เฮ็ดสามกอกเออสิ้นน้ำปั้นต่างหากบ่ แล้วก็อันนี้จังปั้นต่างหากบ่
กู คือสมมติว่าเป็น กระหอกกับต่างหากกระหอกก็พูดหนึ่งไก่พูดหนึ่ง ไก่สองโตกับ
สิ้นสิ้นนี่เพิ่น เพิ่นปั้นแล้วแล้วแล้วก็ เอาได้เลยมันบ่สิ้นนี่ฮะ สิ้นนี่เอาได้เลยส่วนอันนี้เดี๋ยวปั้นอีกเทื่อนึง ใส่ถุงแยงแล้วเฮา
โอ้คนได้ตัวระบายคักเนาะ
ระบายคักแล้ว อาจจะบ่ถือ อ่ะก็รอบนี้แล้วพี่น้องเลย
อืม ได้กินได้ยำแน่เห็นว่า
พอได้ให้ลูกให้เมียยำน้ำแน่
ก็ได้มากิน กระโนดว่าเอานะกระโนด
ปลาหันแหละ โอ้เพิ่นยังเก็บเครื่องอยู่ เอาไก่
เออได้ตัวเลยก็เอาตัวนั้น
ตัว <laughs> มันได้ตัวใหญ่มันเอาตัวใหญ่เฮากะ
เออเออได้ตัวใจเอาตัวใหญ่ละ
ไก่เฮากันโอ้บ่คักก็ได้ตัวใหญ่ นะ กระหอกกระหอกกับตัวใหญ่ก็ให้ตะหนวดได้ แล้วก็นกนกขอ กับกระหอกสรุปแล้วกระหอกสองโตนกขอตัวหนึ่ง
นั่นน้องน้อยนะเอาไหม
อ่ะ นกน้อยเอาไหมเจ้าได้อะ
บน นี่
ทุกคนเลย มันนี่ก็เก็บเครื่องเก็บของก็ แล้วแล้วได้ ยังเล็กๆน้อยๆ บัดนี้เฮาก็จะเดินทางกลับแล้ว ตอนเมื่อกี้นี้เฮาก็เดินทางมาแต่ป่านะฮะก็ฮอดเฮือนประมาณ อ่าสิบสองโมงทุกคนเลยหรือว่าเที่ยงวันนะ ก็เดี๋ยวเราจะ นี่แหละ อาหารที่เฮาได้มาแต่ป่าก็ ก็ จะมาแบ่งปันให้พอได้ปิ้งผู้ละเล็กละน้อย ปันให้พี่น้องชิมแน่ผู้ละสองสามตอนนะ อ่ะสินฟานเนี่ย
ย่างก็บ่ได้
สินฟาน
โอ้ ใช้กระหอกกระแตนะ
สิเอาหมดเลย
โยมวยเฮ้ย โอ้ยเข้าแขวเบิดเฮ้ยไร
กูไอ้ก็พูดว่าห่างเนาะแก้วนะ
ขอพระเจ้าอวยพร ไปหาหานายโชคให้มาใน
อ่าเห็นบ่ได้เลยเด้
ได้คลิปหลาย
ได้อวยพรเลยเด้
เจ้าอวยพรให้ มาอีกไหมอวยพรหลายๆ
<laughs> อย่าและเต็ม
ไม่ว่าได้กระหอกกระแต
อ้าว ได้ตัวหนึ่งแล้วได้ตัวหนึ่งก็หอกก็ได้
พานก็เท่านี้
อ้าวจีให้เจ้าผู้เดียวผู้อื่นเด้ มันหลายคนผู้ละน้อยผู้ละชิม
เราคอยได้
เออ
คอยได้
เออ
คอยได้
ก็ก็ยังมือไหนก็ค่าเลยแหละนะ
เสียมีพันแรงน้องง่วงแม่
พอได้
โหยละหน่อย
แทนนั่นแหละ
แปลงให้ซิมเบิ่งนะ
โหยละหน่อยเฮ้อเมื่อกะ
เจ้าผู้เดียวนี่น้อยนึงเด้อ
เอา
นี่บ่
ลูกชายเด้วะ
แล้วก็ยังสิเก็บให้
นี่บ่
ฮะ
โหยละหน่อยกะเออค่อยมี
นะผู้นอนอยู่นั่นก็
เออให้พระเจ้าอวยพรในละลาย
หมู่
ดีด้า
ไปหาหน้าให้ได้คลิปหลายๆ
เอาอยู่ว่าด้า เอาบ่ชินฟานนี่นะ
ของของมันนี่แมนผู้เดียว
เอาเอาจากตอก
คนเป็น คนอยู่โหผู้นี่จักเออผู้เอาในนี้นะได้ได้นี่ครับ
เอาลาย เออสามตอก
มันมีแม่ชอบสามคนก็ไปนะ
ให้ดีดาสามตอกสามเซน
เมื่อเข้มเข้มเขานะเลิกกินเขาแล้วอันนี้นะ
พูละน้อยทุกคนเลยพอได้ชิมนะเพราะว่ามารอบนี้เฮากะหมานแน่รอบนี้หากะรอบนี้แหละที่ว่า อ่ามีแนวได้แน่แต่ก็เดี๋ยวจะเก็บย้ายให้ผู้ละสองสามตอกผู้พอได้ชิมนะ บ่ขนาดว่าหลายนะ
ขอบใจที่เจ้าอวยพร
ซิม ซินพาน พาน
เจ้าอวยพรเด้อ
พอพอได้ซิมผู้ละน้อย ผู้ละสองสามเซน เอาไปให้บอนนี่โอนี่ฮะ วันนี้เราก็จะเดินทางออกหน้าก่อนทุกคนเลยไปเจอกันอยู่หน้าอีกบัดนี้ สายตะนวดเอาให้นะ สั่น ตอนนี้เราก็มาแต่เฮือนนะแล้วก็เอาลูกกับเมียออกมา เพราะว่าคนน้อยบ่สบาย
เอาจบมืออ้อมันก็ย่างแล้วแลคือเจ้าประเด็นนั่นแหละ
เป็นใครจากมือ
ตั้งแต่มือไป
มือไปสามมือ
แล้วก็เมื่อคืนนี่ไข้นี่
อืม
มื้อนี้ไม่มีเลย
ฮะ
ดีแล้ว
พอดีหมดตูดเลย
แล้ว
รอบหน้าคือสิบ่ได้ขึ้นแล้วบัดนี้
แล้ว อันนี้บ่ใกล้กินขี้ใกล้กินขี้ใกล้กินเจ้า
หลับสบาย
โน่น
มา ก็ รอบนี้ก็ได้ซีนมาตอนไหน อืม อืมซีนฟาน แบ่งเพื่อนในแล้วแล้วก็ไก่ตัวหนึ่ง
โอ้ยเอาขึ้นมาได้มันหนักเอามา
นี่รัด มาพี่พอมีของฝากนี่
สองกระเป๋า
นี่พอมีของฝาก
เอาสองกระเป๋าเมื่อไปที่ได้กระเป๋าเดียว
ของฝากกินบ่ เห็นแล้ว
เจ้าไอพร นะ
วันนี้ก็เราจะได้มอดคลิปไว้ชำนี้นะทุกคนจะได้คลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็มอดไว้ก่อนบ๊ายบายทุกคน